Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักนะคะของชาวธาตุดินทั้งหลาย ชาวธาตุดินจะประกอบไปด้วยชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์และชาวราศีมังกรนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ มาดูสถานการณ์เรื่องราวระหว่างความรักเก่าและความรักใหม่ของชาวธาตุดินกันหน่อยนะคะว่าในช่วง 16 ถึง 31 นะคะมีนาคมนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคนรักเก่าและคนรักใหม่เป็นอย่างไรบ้างคะมาเริ่มด้วยสถานการณ์ระหว่างคุณกับคนรักเก่าก่อนเลยแล้วกันเนาะชาวธาตุดินนะคะว่าในช่วงปักหลังมีนาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเอาจริงๆตัวคุณเองยังแอบ move on จากรักครั้งเก่าไม่ได้ไหมชาวธาตุดินนะคะยังมีความรู้สึกนึกถึงยังมีความรู้สึกคิดถึงอาจจะคิดถึงในวันดีๆที่เราเคยมีร่วมกันนะคะประสบการณ์ดีๆสิ่งดีๆที่เราเคยผ่านมาในอดีตถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันจะไปต่อไม่ได้แต่ใจคุณตอนนี้เนี่ยชาวธาตุดินทั้งหลายยังแอบรู้สึกคิดถึงนึกถึงนะคะมีความรู้สึกดีๆอยู่แต่ในบางมุมเราเองก็มีอาการเบื่อหน่ายบ้างนะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อเบื่อกับตัวเองว่าเมื่อไหร่จะลืมสักทีนะคะเมื่อไหร่จะ move on สักทีอาจจะเป็นเพราะคนรักเก่าคุณเนี่ยเขายังวนเวียนกลับมาให้ความหวังคุณอยู่ด้วยหรือเปล่าชาวธาตุดินเนาะให้เห็นว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้เนี่ยก็ยังให้โอกาสเขานะมันไม่ได้มีถึงความโกรธแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าเราเองก็ยังรอคอยแหละมันยังมีความรู้สึกดีๆนะคะความที่เราเคยวางแผนกันไว้ในอนาคตนะคะหลายๆคนนะอาจจะมีการแต่งงานกันก่อนหน้านี้มาแล้วมีครอบครัวมาแล้วหรือหลายๆคู่นะคะชาวธาตุดินก็วางแผนในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการแต่งงานมีลูกมีบุตรกันเกิดขึ้นแต่ใดๆก็ตามสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะไปต่อไม่ได้หรือมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาก่อนทำให้คุณเองยังมีความรู้สึกคิดถึงอะค่ะยังไม่กล้าที่จะ move on เหมือนยังรอคอยโอกาสในการกลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ส่วนคนรักเก่าของคุณนะคะเขาเองก็แอบคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ ยังมีคิดถึงยังมีนึกถึงเหมือนยังรอคอยอยู่เลยนะคะชาวธาตุดินคนรักเก่าก็ยังคงรอคอยนะคะยังคงแอบส่องแอบมองยังไม่พร้อมที่จะไปเปิดใจให้กับใครใหม่แล้วก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าถ้าคุณไปเปิดใจหรือว่าถ้าคุณเจอกับคนใหม่เนี่ยคุณเนี่ยจะลืมเขาไหมหรือว่าคุณเนี่ยจะห่างหายไปจากเขาเลยหรือยังตอนนี้เขาเองพยายามที่จะเรียกร้องความสนใจหรือพยายามสร้างประเด็นนะคะทำให้คุณรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเขาก็ยังคงรอคอยคุณอยู่นะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้ามีโอกาสในการกลับมาสานสัมพันธ์นะคะถ้ามีโอกาสในการกลับมาแล้วให้โอกาสกันที่จะได้รับผิดชอบความรู้สึกซึ่งกันและกันเนี่ยเขาก็พร้อมจะรับโอกาสนั้นและพร้อมที่จะทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกสบายใจพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะสร้างความมั่นคงใหม่แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อกับเราตอนนี้ก็ยังคิดถึงคุณเหมือนกันนะยังมีความหวังว่าเราเองก็ยังจะกลับมาแต่คุณเองเนี่ยก็มีความสุขในสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้รู้สึกโอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้แล้วแหละเราเองก็มีความสุขมันก็มีแค่ความคิดถึงมีแค่ความกังวลมีแค่ความรู้สึก นึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะเรื่องราวดีๆส่วนใหญ่แล้วชาวธาตุดินช่วงนี้จะนึกถึงเรื่องราวดีๆระหว่างคุณกับคนรักเก่าซะมากกว่าเนาะเรื่องราวที่แย่ๆเรื่องราวที่ผิดหวังเหมือนเราเองก็ให้โอกาสตัวเองแล้วให้โอกาสคนคนนั้นแล้วแล้วก็ไม่อยากที่จะต้องมาย้ำคิดย้ำทำให้ตัวเองต้องทุกข์ให้ตัวเองต้องเศร้าอีกเพราะฉะนั้นนะคะให้แอบมองว่าคุณกับคนรักเก่าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คุยกันในช่วงปักหลังมีนาคมนี้เนาะอาจจะหลายๆคนมีภาระร่วมกันไหมหรือว่ามีเรื่องที่ยังต้องคุยมีเรื่องที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่หรือเปล่านะคะใครที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วผ่านการมีภาระร่วมกันหรือว่าเคยแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาก่อนเนี่ยให้แอบเห็นว่ามันมีในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะที่เขายังอยากที่จะเข้ามาเพื่อที่จะแสดงความรับผิดชอบให้กับเราได้มั่นใจอะค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะเลิกกันไปแล้วแต่เขาก็ยังรับผิดชอบในส่วนที่เขาจะต้องรับผิดชอบอยู่ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่เราเคยมีประเด็นหรือเราเคยมีปัญหากันส่วนใครนะคะที่ไม่ได้แต่งงานกันก็อาจจะเป็น ความที่เขาให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณไว้นะคะอาจจะให้ของมีค่าหรือว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างมาให้กับคุณเนี่ยเขาก็ยังคงรักษาคำมั่นสัญญานั้นเอาไว้ซึ่งไฮมองว่านะคะในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยมีโอกาสที่คุณกับคนรักเก่าจะได้พูดได้คุยกันอยู่นะคะแต่เป็นการพูดกันคุยกันที่เป็นกิจลักษณะนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์มาเป็นที่ตั้งสักเท่าไหร่ก็จะคุยในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของภาระที่เรามีร่วมกันหรือว่าคำมั่นสัญญาอะไรที่เราเคยให้กันไว้ประมาณนั้นซะมากกว่านะคะสเตรนมันออกมาบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนาะ ในเรื่องของความรักเก่ามันก็คงเป็นไปได้ยากนะคะการที่เราจะกลับมาอาจจะต้องเป็นฝ่ายหญิงถ้าคุณผู้ชายเข้ามาฟังก็คือคุณผู้หญิงเนี่ยเขาอาจจะมีการจัดการเรามากขึ้นขอร้องขอโอกาสเรามากขึ้นหรือว่าพยายามเสนอเงื่อนไขต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาให้เป็นประเด็นในการตัดสินใจว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะไปต่อกันไหมจะเป็นอารมณ์นั้นซะมากกว่านะคะระหว่างคนรักเก่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมกับการที่คุณจะได้กลับมารักกันกับคนรักเก่าไฮมองว่า คุณยังไม่สามารถตัดจากกันได้ขาดนะคะมันอาจจะต้องมีเรื่องที่เราต้องวนเวียนกลับมาในการพูดคุยในการเคลียร์กันอยู่เนาะชาวธาตุดินนะคะยังไงก็เป็นความรู้สึกดีๆแหละหากยังไม่ได้เห็นว่าคุณจะต้องทะเลาะกันหรือว่าคุณจะคุยกันแล้วไม่ลงตัวนะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของความเย็นชาใส่กันเท่านั้นเองเนาะส่วนในเรื่องราวนะคะระหว่างคุณกับคนรักใหม่เนี่ยในช่วง 16-31 มีนาคมจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวธาตุดิน ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะชาวธาตุดินนะคะชาวราศีพฤษภชาวราศีกันนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรเนาะสำหรับเรื่องราวคุณกับคนรักใหม่เอาจริงๆแล้วคุณเองก็ถูกใจคนคนนี้อยู่เหมือนกันนะหลายๆคนนะคะอาจจะเพิ่งแอบคบกันหรือว่าอาจจะเพิ่งเปิดใจในการคุยกันยังไม่ได้เปิดตัวความสัมพันธ์ยังไม่ได้ถึงกับขั้นชัดเจนยังอยู่ในช่วงของดูใจกันอยู่เราเองก็รู้สึกถูกใจคนคนนี้นะคะพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองในการเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่แล้วก็รู้สึกว่าตรงใจตรงสเปคหลายสิ่งหลายอย่างใช้ในเรื่องของความรู้สึกเข้ามาก่อนเราอาจจะผ่านความผิดหวังมาเยอะจนไม่ได้คาดหวังแล้วแหละว่ารักครั้งต่อไปจะต้องสมบูรณ์แค่ไหนเพียงแค่อยากจะให้วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขได้เจอกับรักหรือว่าได้เจอกับคนใหม่ที่เขาพร้อมจะดูแลเอาใจใส่เรานะคะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าเราจะไปต่อกันได้ไกลแค่ไหนคุณโฟกัสแค่ว่าให้เราเนี่ย ได้รักกันนานที่สุดอารมณ์นั้นซะมากกว่าเนาะชาวธาตุดินไม่ค่อยที่จะมีความหวังอะไรมากมายแล้วนะคะพร้อมที่จะให้กำลังใจตัวเองพร้อมที่จะให้ความเมตตาตัวเองให้โอกาสตัวเองในการเปิดใจกับรักครั้งใหม่เพราะว่าก็ไม่อยากจะจมปักไม่อยากจะย้ำคิดย้ำทำอยู่กับความผิดหวังเดิมๆนะคะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นการเยียวยาความรู้สึกตัวเองถ้าใช่ก็ไปต่อถ้าไม่ใช่ก็เลิกลากันไปคุณเองมองในเรื่องของความรักเป็นมุมที่สัจธรรมนะคะยอมรับกับความจริงมากขึ้นยอมรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดมากขึ้นอะไรจะเกิดก็เกิดอะเนาะอะไรประมาณนั้นก็ว่าได้อยากจะบอกว่าคนรักใหม่ของคุณเนี่ยเขาเองก็เหมือนยัง move on จากรักครั้งเก่าของเขาไม่ได้นะคะหรือเขาเองอาจจะยังมีสเปคอยู่ในหัวใจสูงมีความกลัวการเปิดใจค่อนข้างที่จะสูงยังไม่กล้านะคะบางทีก็ยังไม่มั่นใจว่าจะดูแลเราได้ดีพอไหมจะรับผิดชอบความรู้สึกเราได้ดีแค่ไหนเขาเองก็อาจจะผ่านความผิดหวังมาเยอะนะคะไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันยังอยู่ในช่วงของความกลัวๆกล้าๆกลัวๆอยู่แต่ถามว่าเปิดใจไหมถ้าเราพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะคะเห็นว่าระหว่างคนรักใหม่คุณเนี่ยชาวธาตุดินกับคุณเนี่ยก็มีความรู้สึกใกล้เคียงกันก็คือไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับอนาคตแล้วก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับกันไปปัญหาอะไรที่มันกระจัดกระจายตรงไหนที่มันเข้ากันไม่ได้เขาก็พร้อมที่จะมาเรียบเรียงใหม่นะคะใช้ในเรื่องของความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายความใส่ใจกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันไป รักกันไปแบบเรื่อยๆดูใจกันไปแบบเรื่อยๆไม่ค่อยที่จะได้คาดหวังอะไรมากมายนักนะคะมีในเรื่องของความหวังว่าอยู่บ้างว่าจะไปในทิศทางไหนมีวางแผนอยู่บ้างนะคะมีไอเดียมีการวางแผนว่าเราจะต้องพยายามขยับขึ้นไปทีละ step step แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นได้ดั่งใจไหมนะคะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จแล้วทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ happy มีความสุขไม่เป็นทุกข์กับความรักหรือเปล่าก็ไฮมองว่านะคะระหว่างคุณกับคนรักใหม่ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันเนาะนะคะยังไม่ได้เปิดใจให้กันและกันอย่างเต็มที่แต่ทุกอย่างก็ถือว่าลงตัวนะคะตรงสเปคค่อยๆเรียนรู้กันไปเราเองก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจบางทีบางมุมก็ยังมีการรอรักครั้งเก่าอยู่หรือบางเรื่องนะคะบางอย่างสถานการณ์ความรู้สึกเราเองอาจจะยังมีแอบเอามาเปรียบเทียบกับรักครั้งเก่าอยู่นะคะเราเองค่อนข้างเข้มแข็งแหละนะชาวธาตุดินในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีความหวั่นไหวแต่เราก็พยายามเข้มแข็งเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่มาเอาเปรียบความรู้สึกคุณเพื่อที่คุณจะได้มีความเข้มแข็งในการต่อสู้กับความรักหรือว่าอุปสรรคต่างๆต่อไปช่วงนี้ให้แอบมองว่าคุณก็โฟกัสในเรื่องของงานการทำมาหากินนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆซะมากกว่าไม่ค่อยที่จะได้ไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของความรักและเข้าใจนะคะในมุมมองของความรักว่าถ้าไปต่อกันได้ก็ไปต่อถ้าไปต่อกันไม่ได้ก็เลิกลาไม่ต้องมาย้ำคิดย้ำทำจมปักแล้วก็ รู้สึกผิดกันแบบ move on ไม่ได้เราเองก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วหรือเปล่าเนาะชาวธาตุดินทั้งหลายนะคะช่วงนี้นะยังไงก็เอาใจช่วยละกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะชาวธาตุดินนะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยระหว่างเรื่องราวคนรักเก่าคนรักใหม่นะคะยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันเนาะให้จะได้นะคะรู้นะคะว่าความเคลื่อนไหวของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะจะได้เห็น feedback นะคะก็จะอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะแต่อาจจะมีการตอบช้าบ้างเล็กน้อยก็ขออภัยละกันเนาะแต่เห็นทุกๆคอมเมนต์นะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกๆการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยชอบในการอ่านไพ่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดและแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีชาวธาตุดินทุกๆท่านสวัสดีค่ะ